สวัสดีครับ วันนี้ก็มาไต่เห็ดที่เก่าแล้วครับ พ้อแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เอ้ย ถ่ายมาครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เอ้า คุณหนูนี่
โอ้ย หาอีกแล้ว พอกิน
เจ็ดดอก
พอกินเนาะ
งูไงครับ
ขาบ่งามเนาะ
ขาเหี่ยน
ขาจังซั่น
ขาเหี่ยนครับ
ไปเบิ่งอีกท้องผม นี่อีกอยู่
นั่นขาหนึ่งนะ อ๋อ นั่นเห็นบ่ นั่นขา มีสองอุ้มบ่ โอ้โห แป๊บนึงครับ ตามงาใหม่วะเนาะ เออ ของที่ทาง คนไม่ถูกทาง
ขาบ่ค่อยงามปานใด
หมานเลยครับเลย เขามากับหมานเลยครับเลย มาครับ เปิดหัวให้ดีครับ สวยๆ ครับ ไปครับ ติดตามกันต่อไปครับ ครับ ย่างมาสักพักหนึ่ง ยายก็พ้อครับ อุ้ย สวยๆ ครับเลย นี่สวยแฮงครับ
ออกหลายจะไม่ได้ออกหน่อย
โอ้ย สวยๆครับ
ดอกพี่ ยังว่าจะใส่มาผู้หนึงก็เรียกมานำกัน
ยางมาน้ำกัน
เห็นพร้อมกัน
ผู้หนึงอยากเห็นอุ้มนั่นผู้หนึงอยากเห็นอุ้มนี่
เออ
เออ
โอ้ย
ผู้หนึงยางตายผู้หนึงยางอันนี้
สวยๆครับ มีดอกน้อยดอกนึง
งามค่ะ
เปิดไม่ใหม่เลย
มาที่ดินเลย
คลิปเลยเอ้าคนเห็นอีหลี
นี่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 
หายายก็ได้ หายบ่นี่
เออเอา
เอาย่ายไปดิล่ะ
เออเอาให้เราก็ได้
นี่นี่เอาดอกนี้ เอาอย่างย่าย
โหไปถ่ายนั่นเรา
เดี๋ยวเอาไปก่อน
เอาดอกนี้เห็นก้อนนี่
เออ อ่า
อันนี้ของย่ายครับ
อืม อ่า
ไฟเราสีแดงแล้วเป็นแนวนี้ แดงงามดีนะ ไฟแดง เออ มันหรอวะ มันเร็วเลย โอ้ย
อ่าสองกูมูบใหญ่อ่า
กลุ่มละซ้ำนี่ละเนาะ
โอ้ยสวยครับ ไปครับ
ป้า
ตามต่อไปครับ สวยครับ ไป ตัวเก้าหาแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เก้าครับ
แอคชั่น
สามดอก ดีสวยๆครับสามดอกสวยๆออกหน่อยนะ
งาม สีเก่า
โอ้ สามดอกสวยๆครับ
โอ้ยค่ะ
ครับ สามดอกครับ ไปครับหาต่อไปครับ เริ่มมาแล้วครับ คอยแล้วครับ ย่างมาสาหน่อยครับ กูขี่เกาเข้ามาครับเมื่อกี้
อันนี้ขี่ไม้เด้อค่ะ
หรอ
แต่ว่าหัง
นี่ตัวใหม่ นี่ครับตัวเก่า
บ่หลายดอก
เก่าครับ
มาเด้อ
โอ้ยสวยๆครับ เออ เออ แป๊บนึงแป๊บนึง ใหญ่ก็พออีกแล้วครับ
พออยู่แต่ใต้ สวยๆเลย
สวยๆครับ
มากค่ะ
เมื่อย แล่นมาประทันเบิ่นครับเมื่อกี้ ดอกครับ ดอกนี้ครับดอกนี้ โอ้ย ไกลแล้วไกลแล้วแป๊บนึง ยายก็พอกันครับ พอไงเราก็ยางเร็วบาทครับ
โอ้ย ใจเย็นๆเด้อค่ะ
เออ
ขามัน
นี่ว่าตัวนี้ครับ
อ้าวเก็บเลย เก็บเลย
สวยครับ เก็บมาครับ เข้าไกลบ่ได้ครับ
อืมไป
นี่ครับ เดี๋ยวไปเมืองหมูของยายครับ ต่อไปครับ นี่ครับตัวนี้ครับนี่เลย ขี่เก้ากันครับนี่
ไปเลยค่ะ
ไปครับ ไปเมืองของยายครับ เออยังไม่เหลือครับพี่น้อง มาครับมาเมือง เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขุด เห็ดบ้าน
อันเห็ดบ้าน
เขาไปเลยเขาเดียวคนเดียวครับ โอ้แห้งครับ
ดึงมาเลยล่ะ
โอ้ยดึงเลยครับ
เก็บดึงมาเลยเห็ดบ้าน
บานครับ
ขาแหน่นเลยเด้อ
ต่อข้างหมดเลย
ไปทางพุ่น
ถือฝน อะไร ไปบ่
ใส่นี่คือของเวลาเดี๋ยว เขาไปกินป่าสิ
โอ้ผุนครับข้างใต้ สายไฟไม่มึงครับ ผุนครับ
เก็บเลยละ อันนี้คือยัง
ผุนข้างในก็มีตัวใหญ่
ขาบ่ขึ้นตัน
ผุนไตอุ้ม
แม่นอยู่
เอาข้างในครับ
อีหยังลงไปละ ไม่มองลงดิ
ไปครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นี่ครับ เห็ดบ้านครับ โอ้ดอกไงดี ว่าเราลืมกับตาครับวันนี้ได้กับตาหมาเรามาครับ <laughs> ว่าลืมกับตาครับ
เห็นลืมกับตา
วันนี้ได้กับตาหมาเรามาครับหมาเราคักเลยวัน
เห็นลืมกับตา
เออ ดึงเลยครับ มันอยู่ครับ ใบมันแตกมาแล้วครับ นี่ครับ
ไป
หลายดอกด้วยครับนี่
หาต่อจ้า
ไปครับ หม่องเก่ากันครับ เพิ่นเหลือไว้ครับ
งามนี่เด้อค่ะ อุ้มหนึ่ง
นี่ครับ สวยๆครับ เหลือครับ ขอบคุณครับ ที่เหลือไว้
บ่เคลียร์เบิ่ง บ่เคลียร์เบิ่งให้
จุ่มครับ
นี่บ่เคลียร์ นี่เคลียร์ขึ้นไปนี่เลยอ่ะ นี่เสียง
สามดอก
มันออกอยู่โพด
ขาเป็นขา
เหลืออยู่
เว้ย
บ่มี
สามดอก
มีคนเมิน
ไปไงนี่ ไปไงนี่สองดอก
พ่อใหญ่เตะไปแล้วดอกนึง เออ แล้วบ่เอา
บ่
เดี๋ยวก็โหลด
บ่ครับ เชื่อเราไว้ครับ ผมก่อน
แม่งมันจังซี่ละหมูหน่อย เก็บเอา
ผมให้ นี่ครับ จุ่มๆครับ เอ้ย โอ้ย
โอ้ ยางงามเลย
งามอยู่นะ
กำลังขึ้น กำลังขึ้น โอ้ย
นี่ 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 เออ นั่นละ เปิดไว้เยอะ
เออ แป๊บนึง
เออ
สวยๆครับ
ได้แล้วบ่
ตายแล้ว
ไปเรื่อย
แป๊บนึง
นี่ ยังไงอยู่
มือไง มือไงครับ
ได้แล้วบ่
ถ่ายอยู่
ไปทางพู้น
เอ้ย เอา เอา ถ่ายเนี่ยเพิ่นวะ ถ่ายเพิ่นก่อน สวยๆครับ ยากมากกับวันนี้เนียมเนาะ
เดี๋ยว ถ่ายก่อน
โอ้ เหยียบเห็ดเพิ่นเหรอ
กินมาใช่ไหม ตายแล้วบ่ เดี๋ยว ถ่ายอยู่
หาเบิ่ง หาเบิ่งดี
ตายเอฟซีลงเสียมเลย เออ
เห็ดปลวกแดง
ปลวกแดง
ดอกกำลังขึ้นครับ
สวยสวย
เออ ไปครับ นี่ครับ สวยๆครับ
ไว้ยางคักเลย
เอา
เอาเลยเนาะ
โอ้โหเดี๋ยว
มันขาทีหลัง
นี่จะเปิดให้เอา ขาเป็นขา
ดอกเป็นดอกบ่
ออกในทาง
เอาเด้อ
ไปใส่
ทางกลับเลย
ทางเมื่อบานเฮาติ
พ่อใหญ่คุณเอายางมาบ่พอ
ทางออก เอาแม่ยายบ่เอาบ่ยาย
เอาขุดเอา
คูดเอาเลยเหรอ
ขุดเอาโลดเจ้าขุดเอา
หลายดอกอยู่
บ่ยายได้เรื่อยอยู่
บ่ ให้ตาไผเราคูดเอา
โอ้ยคืองามแต่น้อยเนาะ
เอาดอกบ้าน
ยายเฒ่ายายเนี่ยบ่เห็น
คุณเดชทั้งคุณ
ใส่มันที่มี
บ่มีบ่
มีเท่านั้นมีจุ่มเดียว
จุ่มเดียวจะยายสวยแต่นี่
มีจุ่มเดียวบ่
เออมีจุ่มเดียว
เอาเออให้ตาเอาดอกนี่เออเอาอุ้มนั่นก็ได้เออเอาให้ตา
โอ้ยแต่ในยายสวย นั่นละนั่นละ
โอ้
โอ้ย
มันงาม
คือมันงามแต่น้อยน้อย จะได้จะออกงามแต่เห็น
ขาไหม
นี่เด้เฒ่าดอกนึงเออนี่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 
ขาเป็นขา
ใส่โอ้พี่
นี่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 นะพี่
พี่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 
พี่
โอ้พี่
หัว
บัวกำลังขึ้น
หัวกัด
<laughs>
โอ้ย
ครับเนี่ยครับ
ได้กำหนึ่ง แบ่งฟันได้กำหนึ่ง
โอ้ยผมครับ
เอานี่นี่นี่ นี่เดี๋ยว อุ้ย
มึงแค่ใส่ใส่นี่
อ้าว
อุ้ยปวกกัดปวกกัดปวกกัด
ปวกกะกาดคน
ปวกกะกัดคน
ปวกมันหวงเห็ด
ปวกหวง
ใส่
ปวกหวงเห็ด
บัวห่วงเห็ด
นี่ดอกนึง เอาให้ยายจิ้ม
ปวกหวงเห็ด ตัวมันงามครับ
โอ้ยสวยๆครับ
ครับ
โอ้ยปวกปวกปวกโอ้ยนี่ได้ดอกนึง
ปวกกัดปวกกัดโอ้ยนั่นดอก
เอ้านี่
โอ้ยปวกเลยโอ้ย
ปวกกัด
อ้าว
สงสัยจะได้เปลี่ยนไฟใหม่
เปลี่ยนโหลดเอฟพีเอ้ย
<laughs>
อ่า
ใส่อย่าเพิ่งใส่นี่ ให้ดูไปก่อน
อันนี้ไอ้กำเขาไปถ่ายมัน
มามา โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เห็ด จุ่มนี่
หลายอยู่เด้อ
จุ่มหนึ่ง
สวยครับ
เออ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 
โอ้สวยงามครับ ไปครับหัวกัด
เออเออปวกหวง
<laughs> หัวห่วงเห็ด
เอาออกให้แม่อ้วนกล้าหนังเลยนี่
เออ แย่มากครับ โมไม่ใหญ่หรอกครับ ว่าจะขุดดูครับ สวยครับ โอ้ขาครับ โมไม่ใหญ่ครับ สองสามดอก สี่ดอก เอ้ยนี่ครับ สี่ดอกแล้วครับ ตูมครับตัวหน่อยเนาะ ตูมเลยนะ เห็นไหมครับ ไหนครับ งูมันยัง โอ้ดึงเลยครับ หกดอก หกดอก ออกหน่อยเถอะบุญล่ะ หามันก่อนครับ สวัสดีครับ แจ้งแล้วครับฝ่าสางแล้ว ในเวลาแล้วครับ อากาศยามเช้าครับ อู้ย ฟ้าครึ้มครับฝนจะตก ในป่ามืดครับของฟ้าวครับครับ มันนี่ก็มานี่ก็แล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเมืองเฮียนนะครับเนาะ เดี๋ยวเมืองแล้วก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวผมพาไปเมืองเห็ดครับผม ไปครับ มาครับเดี๋ยวผมพาไปเมืองเห็ดวันนี้ครับ หมานครับ นี่ครับเห็ดตัวนี้เห็ดย่ายครับ โอ้ดอกงามครับ อันนี้ของแม่บ้านครับ นี่ของยายหนึ่งครับอู้ดอกแดงงามนี่ครับผม
ฟันเห็ดไฟเอา
แผ่ไฟเขาครับวันนี้จะไปออกไฟไหมครับนี่ แผ่ไฟพอไงครับวันนี้ ย่างเลยเห็ด ไปครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ
พี่เบิ่งทีมงานเบิ่งพี่
ฝาก โอ้นี่ทีมงานครับ <laughs> ทีมงานจากออกกล้องครับนี่ครับโอ้โห ขอบคุณครับ
ฝ่าสางกลับ
ฝ่าสางครับบ้านครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ